ก็ต้องคุยกันอยู่แล้วป่ะแบบเอ้ยมึงแค่ลูกเดียวเองไงเราก็ทำได้เอามันเข้าไปเอามันเข้าไปเนี่ยแม่งเล่นเกมรับแล้วแม่งเล่นเกมรับแล้วแม่งกลัวเราเนี่ยมันคือความฮึกเหิมอ่ะมันมีมามากกว่าเนี่ยแม่งเปลี่ยนฮาแลนด์ไปแล้วเอ้ยเราสบายแล้วเว้ย เรารับเล่นรับง่ายขึ้นแล้วไม่มีฮาแลนด์เอ้ยไอ้โดกูมันออกไปแล้วเนี่ยมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นป่ะ มันไม่ใช่แบบว่า อุ้ยโดกูออกไปแล้วอุ้ยเราต้องมานั่งรอเล่นเกมรับใครมันจะลงมาวะมันไม่ใช่อย่างนั้นน่ะ โอ้ยซาวินโญ่เหรอโอ้ยเราต้องเล่นเกมรับอีกไหมเนี่ยมันไม่ใช่อย่างนั้นน่ะ มันจะเป็นแบบโอ้ฮาแลนด์ไปแล้วฮาแลนด์ไปแล้วโอ้สบายแล้วกูโอ้โหกาเบรียล ซาบาโอ้ยกูบุกเต็มที่เลยเว้ยโอ้ยไปหม่งได้เลยเว้ยไม่ต้องกลัวฮาแลนด์มันบุกกลับเว้ยนี่อย่างงี้ หรืออย่างโดกูเงี้ยโอ้ยโดกูออกไปแล้ว สบายเลย ใครนะแบ็คขวา อาร์เซนอลใครอะ นั่นแหละ สักคนโอ้มันออกไปแล้วโอ้สบายแล้วโว้ยเติมเกมยาวๆเติมเกมยาวๆโอ้ยโดนเปลี่ยนตัวโดนเปลี่ยนตัวเอ้ยเปลี่ยนไปเป็นตัวรุกแทน สบาย